ต่อไปตาพี่แล้วจบเกมแล้วต่อไปคิวพี่
อะไรพี่ไหนบอกเล่นคนละสองตาไงผมเพิ่งเล่นไปแค่ตาเดียวเองตอนนี้ต้องคิวผม
ก็ใช่ไงก็ที่ตกลงไว้สองตาไงแต่ว่านี่สองตาแล้วอย่ามาอำพี่สิ
อย่ามามั่วทำแบบนี้จะโกงเด็กเหรอครับถ้าพี่โกงผมผมขอให้ผมร่วงหน้าเหี่ยว กระดูกเสื่อม แล้วก็ปวดหลัง
เอ้ยพอแล้วหยุดหยุดหยุดพูดเลยอยากเล่นใช่ไหมถ้าอยากเล่น เอาไปเล่นให้แบตหมดเลยแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาคืน
แบบนี้เขายังชั่วหน่อยขอบคุณครับ
ไปไหนก็ไปเลย <laughs> ได้แล้ววิ่งไปเลย เด็กสมัยนี้ ทำไมมันฉอดเก่งจริงๆ เจออีกทีนะ จับขยี้หัวมันซะเลย
ใครยี่ห้อของใครเหรอพี่
ยังไม่ไปอีกมีอะไรอีกอะ
ไม่อยากมาเหรอพี่ขายข้าวเหรอพี่
เอามา สายใครเข้าอะไรอีกอะ
ถ้าคุยเสร็จอย่าลืมให้ผมเล่นด้วยล่ะอย่าลืมล่ะ
<laughs> สั่งเราไปเลย <laughs> เด็กสมัยนี้มันฉอดเก่งจริงๆเฮ้ย สายใครเข้าเนี่ย สุภาษิตคำปังปังคำดังอินเทรนด์สมัยนี้มันฉอดเก่งจริงๆนอกจากฉอดแล้วก็จะสั่งด้วย อะไรอีกอะมาอีกแล้วเหรอ เอ้า อาจารย์หยกครับสวัสดีครับมายังไงครับอาจารย์
สวัสดีค่ะว่ายน้ำข้ามคลองมาค่ะบ้านครูอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่ยังไง
เฮ้ยจริงเหรอครับอาจารย์ ว่ายมาเลยฮะ
บ้า พูดเล่นนี่ก็เชื่อทำอะไรอยู่คะโทรมาตั้งหลายครั้งไม่รับโทรศัพท์ครูเลยเลยต้องเดินมาหาเนี่ยค่ะ
โหกำลังปวดหัวอยู่พอดีเลยครับเด็กสมัยเนี้ยฉอดเก่งจริงๆเลยนะครับผมเนี่ยสู้ไม่ได้เลยครับ
ว่าแต่เด็กฉอดเก่งสมัยตัวเองเด็กๆก็ฉอดไม่เบาเลยนะ
เอ๊ะแต่อาจารย์รู้จักคำว่าฉอดด้วยเหรอครับ
อ้าวคิดว่าพี่แฟรงค์รู้จักคนเดียวเหรอคะดูถูกครูไปหน่อยแล้วและแน่นอนค่ะว่าคำดังอินเทรนด์ของเราในวันนี้ก็คือคำว่าฉอดที่เด็กทำกับพี่แฟรงค์นั่นแหละค่ะ คำว่าฉอดเดาความหมายได้ไม่ยากนะคะแต่ครูก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าวัยรุ่นเขาเข้าใจความหมายของคำนี้กันว่ายังไงค่ะ
ไม่เคยนะครับ เคยได้ยินแต่พี่อ้อยพี่ฉอด
ก็ด่าเป็นชุดครับ
เถียงไปก่อนค่ะ แต่ไม่ยอมอะไรแบบนี้
จากที่ฟังมาคำว่าฉอดเนี่ยค่ะก็เหมือนเป็นการพูดการเถียงแบบไม่หยุดพูดฉอดฉอดเถียงฉอดฉอดเป็นคำไทยๆที่เราได้ยินกันบ่อยๆใช่ไหมคะ แต่ครูว่าพี่แฟรงค์อะฉอดแพ้เด็กแบบราบคาบเลยค่ะ
ผมแค่ไม่อยากเถียงกับเด็กครับเดี๋ยวจะหาว่ารังแกเด็กครับแต่ผมจะไม่ยอมแพ้ครับแก้แค้น10 ปีก็ยังไม่สาย
โอ้โหพี่แฟรงค์อะไรจะแค้นฝังหุ่นแค้นมาราธอนขนาดนี้คะ ว่าแต่คำว่าฉอดเนี่ยพี่แฟรงค์ใช้กับเรื่องแบบไหนบ้างคะ
ส่วนใหญ่ผมก็ใช้กับ ในการพูดหรือว่าเถียงกับเพื่อนในโลกโซเชียลครับก็ประมาณว่าฉอดใส่กันหรือว่าอย่ามาฉอดเรื่องของฉันเอ๊ะชักสงสัยแล้วครับว่าคำว่าฉอดนะครับ มันจะตรงกับสุภาษิตสำนวนไทยคำไหนได้บ้างครับอาจารย์หยก
มีค่ะ เป็นคำที่ครูว่าได้ยินกันบ่อยๆด้วยค่ะคำนี้เขาใช้สำนวนว่าเถียงคำไม่ตกฟากเคยได้ยินไหมคะ คำว่าฉอดตัดมาจากคำซ้ำว่าฉอดฉอดซึ่งตามหลักภาษาไทยต้องใช้เป็นคำซ้ำเสมอฉอดฉอดเป็นคำวิเศษใช้ขยายกริยาเช่นพูดฉอดฉอดเถียงฉอดฉอดหมายถึงอาการที่พูดหรือเถียงไม่หยุดปากซึ่งมีความหมายเดียวกับสำนวนไทยคำว่าเถียงคำไม่ตกฟากค่ะแต่มีข้อสังเกตในการใช้คือคำว่าเถียงคำไม่ตกฟากผู้ใหญ่จะใช้พูดกับคนที่เด็กกว่าส่วนคำว่าฉอดใช้ได้กับคนทุกเพศทุกวัยค่ะ
อย่างแฟรงค์วันนี้เลือกที่จะนิ่งเสียตำลึงทองไม่ฉอดกับเด็กต่อดีกว่าครับ
แหมก็พี่แฟรงค์เองแหละที่ไปโกงเด็กก่อนเมื่อกี้ครูเดินสวนกับเด็กตอนเข้ามาบ้านเด็กเขาเล่าให้ครูฟังหมดแล้วนะคะ
เด็กฟ้องอาจารย์หมดแล้วเหรอครับ เด็กตัวแสบช่างฉอดฝากไว้ก่อนเถอะ
เอาเป็นว่าก่อนที่ครูจะไปช่วยพี่แฟรงค์ฝึก skill การฉอดโต้ตอบเด็กเรามาฝึก skill การทายคำจากเกมสนุกๆกันก่อนดีกว่าค่ะ มีภาพปริศนาให้ดูว่าตรงกับสำนวนหรือว่าสุภาษิตคำว่าอะไรถ้าพร้อมแล้วไปชมภาพกันเลยค่ะ
ใครทราบคำตอบกันแล้วก็ส่งกันมาได้ที่ Facebook Fanpage กันนะครับหรือใครมีสุภาษิตคำปังๆคำดังอินเทรนด์ใหม่ๆก็สามารถส่งกันมาได้เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ผมแฟรงค์และ
อาจารย์หยก
พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปค่ะพี่แฟรงค์ไปฝึก skill ฉอดเดี๋ยวแพ้เด็ก